ข่อยครบรอบเด้รอบเจ้าได้บาดนี่
นั่น
เอาให้มันได้คือวันแม่
เอามา
เกี่ยวออกให้ เอาเคียงมาพี่ลูกบัง เอาคอยจะเอาเคียงมาจะไหวดิ
จะจับสิ
ไปที่นี่อะไรเนี่ย เอาหน้ามาก่อนเลย
น้ำบ่
ที่นี่อะไรพูด เห็นเลยปลาดุกใหญ่
เห็นบ่ เอาลองมันกันเนาะลูกพี่เนาะ
เออ
ปึ๊กอะ เต็มกูนอะไรอยู่เลย
ทดสอบ
เออ
ประสูตรครับ
สูตร
เอา
เอาแล้วมา
คืออักเอาเทิงขันเทิงเงิน ถังบ่
พออีแม่
โอ้ยปลาคอไงบ่ นี่ยัง
ซ้ำแข้งลูกพี่นี่ละ
ปลา โอ้
ปลาดุก
ปลาปลาดุกป่ะปลาปลาดุก
ปลาดุกใหญ่
โอ้ย
ปลาดุกไง
กล้ากำไม่ไหวครับ
ดุกยักษ์
มาสิเอาไว้ให้กำ
เดี๋ยวลงไงไม่กำ ลงพี่เนาะ
ใส่ใส่เบิ้งเบิ้งเบิ้งอีกเท่นึงหันหน้ามาใกล้ๆดู
พูดอะ ว่าเป็นปลาคอใหญ่อะ
โอ้โหคุณน่ะ
ไงคักน้อยไอ้ดำ
เออ
เอาครับ
เอาแม่บานเอาแม่บานนี่
เอาแม่เตา จงไว้ตัวนี่เนี่ยเออ เดี๋ยวฝึกงานจับเบิ้ง
ห้อยห้อยห้อยติ
ทดสอบงานนะครับเนี่ย ทดลองงานก่อนผ่านบ่ อันหนึ่ง
เออจะมาเอาถอดที่
ผ่านไปผ่าน
โอ้พอดีแล้วมันสุบหัวลงมัน
อยากจับหางจับกำหัวอย่างเดียว
หาหัวมันก่อนดิ ใส่ละหัวมัน
หนึ่ง
สองสาม
คอแข็งคอก่อน
ไม่เตา
แข็งมาแข็งกันจนสั่นด้วย
มันตัวใหญ่เนาะขนาดจับยังเกือบอยู่
อยู่ปะโอ้
นี่
นะ
นี่อยู่แล้ว
จะยืนมาหน้ากล้องดูยืนมาหน้ากล้องเออ
เด็กฝึกงาน
อื้อหือ
เห็นบ่ลูกพี่
แล้วอีกยืนมาอีกเออโอเค
โอ้ยไงครับตัวนี้ เท่ปะ ต้องมีแท้ปีศาจต้องเสร็จ
โอ้ โอเค
มาโอเคกันมั้ย
มันคือบดินแสดงการ
โมดี
เบิ่งเรื่องมันมีหยังวะ
เออเอาโอ้ยครับ
โอ้
มาแล้วมาแล้วโอ้เพิ่นเงียบครับเพิ่นเงียบ เอา
อยู่ปะเนาะ
อยู่บ่เนาะ
เอาไปยัน ถึงมือยันปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตกไข่จักโตก็น่าติ
อ๋ออยากลองอยากลอง
ให้ได้ฝึกงานดู
เด็กฝึกงานไหมดู
เรียบร้อย
แล้วนะปอด
โอ้มือเดียวมือเดียว <laughs> สองมือปั๊บเรา
นี่
โอ้โห
เข้าไปอีกแล้วคนน้ำ
เสียเอาเสียเราคนที่เราโต
เออ
อยู่
อยู่
เอา
ไม่ค่อยครับไปไง
เนี่ยจะกำแพงบ่
แห้งมันอยู่ครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
กันเบิดแล้วเด้อ
โอเคครับ หมดแล้วเนาะ
เอาตามมา ตาม
โอ้หัวขวานหมด
โอ้ย
แบบนี้คือปวดลง
มีว่าโตโลหะ
นี่ไม่ใช่เอานี่แหละครับ ที่ดีเนาะของในนอกโลหะ
เฮ้ย
เขาจะขี้ละ
เขา
เอา
โอ้เดี๋ยวมาแล้ว
โซ่ละ
โซ่รอยอย่างรู้เจ้า
ใส่นอ
คนขี้ตมก่อนบ่
โอ้โหเรียนมาราธอนเลยกันเนี่ย
คอเถื่อยัง
ตัวเดียว
ลองกูพานเลย นี่ฮะเดี๋ยวก็ยันในขันเลยเมื่อนั้นละกันนะ
เดี๋ยว
อ้าวอยู่แล้วครับอยู่ <laughs> มีอีกวะ
อันนี้คือน้องปลา
ดังเออ
ยกเข้าไปแล้วจังว่าระวัง
โอ้น่ะ
สองหัวนะ
พี่น้องมาใกล้ๆดู
สองแล้วครับสองแล้ว
พอแล้วพี่น้อง
โซ่อีกด้วย
อีกว่า
จะเอ๋
ดินมันไหลเลย
เออ
มันดิน
ดินมันไหลมันละไปอยู่หน่อยเนาะ
ครับเบล
มันละ
ไป
สูบซาแล้วน้ำบกลงอ่ะนี่เรารถปาดมักมาอยู่
ตรง
เบิ่งว่าจะได้จักโต
แล้ว
เสียงมาแล้วครับ
เอาไม่ออกได้บ่นะ
เสียงมันหรอบ่ปึ้ง
เสียงคือเฮาเดี๋ยวว่าเสียง
เสียง
เสียงหมา เอ้ยอุบะเอาไม่ออกนะเออเที่ยงนะ
หัวแตกเกือบ
อ้าวคนละนาทีเด้อ ให้บ่ได้คือว่าบ่ได้เด้อ นาทีหนึงเรียบร้อย
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
เอาอย่าเขาอีกเอ้
นั่นน่ะ
นั่นดิ
เรียบร้อย
หนึ่งตัว
นาทีหนึ่งเนี่ยคนละนาทีคนละนาที
เอาคนละที่เอา
หนึ่งสอง
โอ้ยผลุกดีหลายยัน
เห็นแล้วที่
เห็นหนวดอยู่
พี่ข้างใน
ใส่อ่ะ
ในหล่อ
นี่หล่อบ่
ผลุกดีแล้วโอ้ตัวนี้
มันไหลจับปลาดุก
มัน
มันลอยเร็ว
เจ้าพ่อมันมา
ตัวใหญ่เนาะ มันยังกลุ่มกับไม่ว่าประคอง
หนึ่งตัวครับ
หนึ่งตัว ใส่ตัวใหญ่
ตัวนี้อยู่นี่ครับ
นี่รอรถนี่เหรอ
ซ้ำๆกันไอ้ดำน้อยใหญ่ก็อันน้อยหนึ่ง สอง
โอ้ย ใหญ่อยู่
สองตัวลูกพี่
สองตัววะ
หมดแล้ว
มาแล้ว
บินลง เอาลูกเคยออก
มาอาบน้ำ สบู่เลยนะ เออคันพอดีอะตากันละคัน
นะครับปกติเราอาบน้ำย่ำหนาวเราอาบน้ำนี่แหละ จากข้างนอกนี่นะ
เอาเตา มีตาไข่แล้วมีแต่ปลอง
ตองเงียบ
วิ่งมาดู
โอ้ปลาตัว
คุณน่ะตำพุงครับ
จับเลยจับเลยจักตัวนับพร้อมเลย
หนึ่ง
สองอยู่เลยเนาะ
สองครับ
เอาสาม
บ่เห็นเลยงานกำ
สี่แล้วบ่
ดูเดือดแท้
ห้า
ตำขาขาขาอยู่
โอ้ผมยังกำแห้งหมด
หกครับ
เจ็ดแปดเก้า
10
รอมันฝังดินนะครับมันจังบ่
11 12
มันเงงบ่ได้ รอฝังดินอยู่ เลยมือจับเอา
ครับ
15
ห่วย
16
17
เดี๋ยวพากันจับแต่ปลาตองปลากระแยงเอาไปให้รู้ได้เลยเนาะ
เก้าครับ
19
9 20 21 22
23ครับ
โอ้ยมันบ่แม่นปลาตอง ปลาดุก
มันอยู่ในโควตามัน
โคตา วันนี้เขาตากันจับบ่
อะไรเรื่องหมด
ก็ได้ลาบัดนี้
24
24แล้ว25
25 26
27ครับ
โคตาไหม
อันนี้โคตาเอาระดับประถมอยู่จับปะตอง
28
โอ้โคตาปลาดุกว่ะนี่
โอ้จับมือกันเล่นอยู่
อันนี้บุรีอยู่ในโควตานะครับเด้อ
เออพิเศษ โอ้ ปลาดุกยังไง
เออปลาคอมัน
ยกพี่น้องมึงใกล้ดูป้าดพี่น้องมึงนั่นเนี่ยมึงใกล้ๆเนี่ย
บ่ได้นับ
เอ้าทางผุดก็มาบาดนี้
โอ้เอายก
กันบ่
เอาไม่พี่น้องมึงใกล้ดูนะ
ครับ
พี่น้องมึงใกล้ดูเอา โอ้ใหญ่อยู่ เดี๋ยวพี่น้องมันเห็นบ่
แล้ว
เออปลาดุก
ยำปลากระยังอีกแล้ว
ปลาจีเดือด
ปลาขี้เดือด
ปลากระยังพร้อมที่เดียวครับ
บ่
เบิดเบิดแล้วครับ
มันละครับอ่ะมาใหญ่มาละ
ให้เรื่อยๆพี่เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปลาทีมงานปลาน้อยเก็บปลาน้อยครับนี่ ปลา
เกี่ยออกแล้วครับ
อ้าวอาบน้ำมันนี่นะ
ไป
นี่ล้อฝังดินอยู่นะครับ บ่ได้ยกล้อขึ้นมา
เอ๊ะ เอ๊ะ
เลยต้องสาเอา
ติดถังแล้วมั้ง เปลี่ยนถังแล้วลูกพี่นะ
คันดิ
เอาคันดิ
คันเนี่ย คัน
คัน
มาอาบน้ำไหม
ปาดลูกพี่ บาทเดียว
<laughs>
โอ้
สี่ตัว ห้าตัว ห้าตัว
โอ้ โอ้ อีกแล้ว
อิหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ป๊อปป๊อปแห้งแท้
คือดังอุกอักเลย
บ่ เสียงน้ำ
เสียงน้ำบ่
โอ้ มันเสียงน้ำ
เต่าเอ้ย บาดนี้ห้างปลาตองอีกแล้ว
ห้างปลาตอง
ปลาใหญ่ก็มีบาดนี้
จ้า เอา
โอ้ย อีหลีงาน
จะหกปีนแล้วน้ำสิเขา
ไม่เห็นละ ฟัง
ปีนบ่ได้
ฟังดิน
จับเลย
เอาแต่ปลาเนาะ
เออ
ก็ต้องปีน อยู่
มันฝังดินปีนยาก
ครับ
มันปีนมาก มันฝังบนอันนี้ ไอ้ล้อรถลอยอะ
ฟู่ทำที่
ฟู่ เวลาน่ะ เวลานำสาขึ้น
ปลาตอง
ตาปลาตองก่อน โอ้
โอ้ โอ้
มันบ่แม่นปลาตอง ปลาดุก
ปลาดุก อ่ะ ตาปลาตองเหมือนกัน
เย้
เอาใส่ผลงานดู
ครับ เบิ่งดูนี่ ผู้ด่า
ผู้น่ะ
เอ้ย มีแต่ปลาตอง เก่งมากครับ เก่งมาก
เอาไป
เก่งมาก
เท่หันหน้ามา เออ
ครับ โอ้ย เบิ่งโลด ปลาตองอย่างเดียวเลย
ปลาตองปลาดุกพร้อม
อ่ะ
อ่ะ ที่นี่
ลุย
มาเบิดจังใด เบิดจังใด เลียนอ้อมอยู่นี่ นั่นดิ
เต่าไปจับแล้วไอ้เต่า
เออ อ่า
ตัวนี้เติบครับ เบิดแล้วพี่
นั่นล่ะ
เบิดแล้ว
อ่ะ เหลือปลาน้อย เอาคันตักใส่ดู รู้ เอาคันตักปลานี่ดู ใส่สวิง
ตักเอาปลาตอง
ตักปลาตองใส่สวิง
ปลาดุกก็มี
ปลาดุกออกก่อนนะครับ
เออ บ่ต้องนี่ยันเอา อยู่มันไล่เขา ตักเลย ตักเลย เออ เรามีขันเป็นประโยชน์ เหมือนหรอวะ อ่ะ เดี๋ยวปลาน้อยทีนี้ให้ทีมเก็บปลาน้อยมาเก็บครับ ทีมเก็บปลาน้อยมาเล่ม ไป ตัวเจมกี้ นะครับ ทีมเก็บปลาน้อย <laughs> เล่มปลาน้อยอยู่ ไป เวลาแยกเข่งจึงแยกงานแยกปลาใหญ่ปลาน้อย
ไหยังไงนี่
มี
โอ้ยกให้ลูกพี่บ้างก่อน
ใส่มีปลาวอ่ะ ใส่
เห็นบ่มืดตึ๊บ
ข้างหันไปพุ่น
อันยังไงมันมืด เอาโจกเอาเลยนะครับ
โจกมาเลยอ่ะ ตัวไหมาที่โต
เรียนอ้อมให้อยู่พี่
ปลาเลยเนาะปลายัง
โอ้โห
ปลาคอ
เท่บ่
โอ้ นั่นดี
ใส่โอ้ตัวเดียวเลยนะ
ครับ
โอ้
เอาทางเขาดิ
เนี่ย
คุณได้ข่อยเข่งลังเลยอ่ะ มาแล้ววะ
เบิ่งก่อนนะครับ เบิดครับเบิด
มาแล้วโอเค
เบิดแล้ว
ครับปลาหมดแล้วครับผมเก็บมาสาระ ลืมกดติดตามกด subscribe ให้ DUM TV นะครับผมจาก DUM TV ครับสวัสดีครับ บางผลงานครับวันนี้ โอ้ปลาคอใส่ปลาดุกไง
ครับ
เออ
ไงปากกาใบ
หัวใหญ่ขนาดเอากำปั้นหนูยันเอ้ยไอ้
ครับ
เตาเออกำปั้นโอ้หัวสมกำปั้นเลยเนาะ ตอนแรกว่าปลาคอนึกว่าปลาคอใหญ่
เอานิ้วแทกกับยังก่อนนะ
ใช้ดึงหัวมาเห็นโตดู
ครับเลยโซ่เลยผู้น้อง
นะเอาไว้ให้ละเดี๋ยวมันรุดมือ
เฮ้ยเฮ้ย
เออโอเค
ไงเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณที่ดูคลิปเราถ่ายมานะครับผมจาก DUM TV ครับ